FootJoy เปิดตัว HyperFlex รุ่นใหม่ล่าสุด นวัตกรรมรองเท้ากอล์ฟเพื่อความสบายและประสิทธิภาพสูงสุด FootJoy รองเท้ากอล์ฟอันดับ 1 ของเกมกอล์ฟและเป็นอันดับ 1 ใน พีจีเอ ทัวร์ยาวนานกว่า 80 ปีติดต่อกัน ประกาศเปิดตัว HyperFlex รุ่นใหม่ล่าสุด เพื่อนำเสนอประสบการณ์การเล่นกอล์ฟที่เหนือชั้น ด้วยดีไซน์ที่ถูกปรับแต่งมาอย่างดีที่สุด เพื่อนักกอล์ฟมอบความสบายตลอดทั้งวัน พร้อมความมั่นคงสูงสุด และพลังประสิทธิภาพระดับไฮเปอร์ เมื่อวันที่ 5 มีนาคม 2568 ที่ผ่านมา ณ สนามกอล์ฟธนาซิตี้ คันทรีคลับ โดยมีคุณเดวิด เฮา FootJoy Brand Manager มาร่วมให้ข้อมูลผลิตภัณฑ์ อีกทั้งยังมีนักกอล์ฟไทยชื่อดัง อินฟลูเอนเซอร์ พร้อมสื่อมวลชน มาร่วมทดสอบรองเท้า FootJoy HyperFlex กันอย่างคึกคัก
So two things I want to talk about. I think firstly, it's on the OptiFlex outsole. It's going to have increased traction. And the second one is moving from a bootie system, the old model, to a traditional lacing system, the second model, but still maintaining that overall wrapped-in comfort. So I think from a tour's perspective, the biggest win for us was that for Justin Thomas, he's been playing in Premier Series for all of his playing career. And after trying this version of HyperFlex, he found that it gave him the stability and the flexibility that he needed. And so he decided he's going to play in this version going forward. So from a Thai market perspective, I think the Thai market represents the biggest golfing market for us in Southeast Asia. I also love that the Thai market is very deep in culture and art. It also has a lot of tour pros. It has a deep influencer base and a big media presence. And finally, for us, Thai market represents a place where we can go direct to the consumer in multiple different touch points, through our CRC consignment stores and the Mall Group stores as well.
ด้วยข้อมูลเชิงลึกที่ถูกส่งตรงมาจากผู้เล่นชั้นนำของโลก ส่งผลให้ HyperFlex โดดเด่นด้วยความสวมใส่สบายที่ยกระดับขึ้นอีกครั้ง พร้อมประสิทธิภาพที่ถูกสร้างขึ้นมาตอบสนองความต้องการของนักกอล์ฟชั้นนำ HyperFlex รุ่นใหม่มาพร้อมกับนวัตกรรมที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์นักกอล์ฟทุกระดับ โดยใช้เทคโนโลยี True Fit System ที่ช่วยล็อกข้อเท้าให้มั่นคง พร้อมวัสดุ Stratofoam ที่รองรับแรงกระแทก ช่วย support วงสวิง ลดอาการล้าเท้า นอกจากนี้ยังมีพื้นรองเท้า OptiFlex ที่ออกแบบให้มีจุดยึดเกาะในตำแหน่งที่เหมาะสม รองรับการเคลื่อนไหวในทุกทิศทาง และโครงสร้าง TPU Saddle ที่ช่วยเสริมความมั่นคง ลดการไถล และเพิ่มการถ่ายพลังจากวงสวิง ไปยังพื้นสนามได้อย่างเต็มที่ สำหรับนักกอล์ฟที่ต้องการเสริมความมั่นคงอีกระดับ HyperFlex Carbon จะมาพร้อมกับ Power Plate ที่ผลิตจากคาร์บอนไฟเบอร์ เพื่อให้ความมั่นคง และประสิทธิภาพระดับทัวร์
ใส่มาตลอดไม่ว่าจะเริ่มแต่แข่งขันตั้งแต่เยาวชนจนมาถึงนักกอล์ฟอาชีพครับก็เลือก FootJoy มาตลอด
ทำให้ผมสวิงกอล์ฟได้อย่างมั่นใจมากขึ้นครับ แล้วก็รู้สึกว่าเวลาเดินออกรอบก็ทำให้นุ่มสบายเดินได้ไม่ปวดเท้า แล้วก็รองเท้าสามารถไปกับเท้าเราได้ดีไม่ลื่นอยู่ข้างในรองเท้าครับ
มีตัวTPU Saddle ตัวนี้นะคะ ที่ช่วยล็อกข้อเท้าไว้นะคะทำให้มั่นใจมากขึ้นนะคะ ชอบมากค่ะ
FootJoy HyperFlex วางตลาดแล้ววันนี้ และ FootJoy HyperFlex Carbon มีกำหนดวางตลาดในวันที่ 15 เมษายน 2568